สวัสดีครับนะฮะ อี พี อี พี นี้นะฮะก็จะมาแสดงผลลัพธ์นะฮะการใช้ตัว ปุ๋ยนิวทริแพนนะฮะจะเป็นนิวทริแพนซิงพัทแล้วก็ ag แล้วก็มีปุ๋ยนะฮะตัวเล็กหน่อใช้ร่วมด้วยกับกล้วยไม้นะครับเดี๋ยววันนี้แนะนำวิธีการใช้แอปซ่ากรณีถ้าเกิดเราใช้ตัวฟอกกี้นะครับในการฉีด บดีกล้วยไม้ในปริมาณที่น้อยนะฮะแต่ถ้าเกิดเราปลูกปริมาณเยอะอันนี้ไม่มีปัญหาผสมง่ายนะก็คือสองซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรนะฮะแต่ถ้าเกิดเป็นฟอกกี้ขนาดนี้ หนึ่งจุดห้า ลิตรเราทำไงครับเราก็มาจิ้มฟันนะครับผม จุ่มลงไปเพียงปลายไม้นะครับจากนั้นก็เอามาจิ้มฟันใส่ไปในเลยแล้วก็เขย่าได้เลยอันนี้นี่ผมผสมเรียบร้อยแล้วอันนี้คือทำให้ดูก่อนนะฮะ พ่นบางๆได้เลยครับ ฉีดพ่นประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันนะฮะ ใครขยันหน่อยก็ห้าวัน อันนี้นะครับผลงานที่เราใช้ตัว Zinc Plus ag นะครับผม นะครับแล้วก็ใส่ปุ๋ยตัวเร่งหน่อด้วยนะครับผมอันนี้ก็ปลูกเมื่อวันที่สิบห้ามิถุนายนนะครับผมที่มาใหม่ๆเนี่ยนะครับตัวหน่อเนี่ยเพิ่งแตกมาประมาณหนึ่งเซนนะรากยังไม่มีนะครับผมใช้ไปได้ประมาณเดือนกว่าๆเนี่ยสังเกตได้เลย รากมา เขียวเร็วมากนะสังเกตได้เลยนะฮะรากลงกับมะพร้าวแล้วอันนี้ก็คือผลงานหนึ่งเดือนนะครับ นี่นะฮะแต่สังเกตนี่ต้นต้นนี้ปลูก อันนี้หน่อหน่อสองใกล้มาแล้วเนี่ยฮะนี่หน่อแรกอยู่นะครับอันนี้ก็ใช้เวลาปลูก กลางเดือนพฤษภานะครับผม นะช่วงโควิดนะฮะช่วงนั้นว่างๆนะฮะก็เลยปลูกกล้วยไม้ไว้นะครับก็สังเกตได้หน่อค่อนข้างจะดีนะครับผมนะฮะสังเกตได้เลยรากเนี่ยอันนี้คือคุณสมบัติเด่นเลยนะฮะรากนี้จะดีมากรากจะไวนะฮะจะเร็วนะครับผม นี่นะครับ รุ่นนี้ทั้งหมดนะฮะนี่ปลูกวันที่สิบห้าพฤษภา นะครับ นะฮะอันนี้ก็จะเป็นเพิ่งเริ่มแตกก็มาแซมนะครับผมมาซ่อม ในส่วนของที่ไม่แตกนะครับผมอันนี้ปลูกแบบนอนนะฮะเมื่อกี้ปลูกแบบตั้งนะครับผม นะฮะ อันนี้ก็จะปลูกลดหลั่นกันมานะครับผม เนี่ยสังเกตได้เลยนะฮะรากจะโอเคเลยรากลงกากมะพร้าวดีมากนะฮะ นี่ เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นลักษณะแตกยอดมาแล้วก็มาปลูกนะฮะก็ค่อนข้างจะใช้ได้อยู่นะฮะ นะฮะแตกยอดนะครับแตกยอด เอามาปลูกหมดครับเสียดายครับ นี่ก็แตกยอดเหมือนกันนะฮะ นะฮะรากดีไหมครับ นี่นะครับผม อันนี้ก็จะปลูกไม้ขาวไว้อีกแปลงหนึ่งนะฮะก็จะเป็นต่อยอด ก็แบ่งเข้ามานะครับผมก็ดีนะฮะอันนี้ก็ปลูกได้ อันนี้มาได้เดือนได้เดือนเดียวเหมือนกันนะฮะเอามาพร้อมกับตัวแอนนาทางนั้นนะฮะขาวสนาน รากก็ไว นะ สังเกตนะฮะใบก็ยัง ยังไปคนละทางสองทางยังไม่ค่อยรัดเท่าไหร่นะฮะแต่รากไปดีแล้วนะครับ นะฮะอันนี้ก็ปลูกไว้เยอะนะครับ อันนี้จะปลูกมาดามไว้ด้วยอันนี้มาดามนี่ก็เป็นแยกหน่อมาเป็นหน่อคู่ก็ไวอยู่นะฮะรากแตกเต็มหมดแล้ว อันนี้ปลูกตั้งแต่กลางพฤษภาเหมือนกันนะฮะ นี่นะฮะ แต่วันนี้เดี๋ยวจะให้พวกเรานะฮะ ดูว่าการใช้ตัวซิงพัทกับ ag ร่วมกันเนี่ยสิ่งที่ได้ เห็นได้เลยก็คือดอกกล้วยไม้จะใหญ่แล้วก็จะทนอันนี้ก็คือเป็นผลลัพธ์ให้เราดูแล้วกันว่าความคงทนของการที่เราใช้ปุ๋ยดิวตี้แพนร่วมกับตัวซิงพัทนะฮะสังเกตได้เลยนะครับเนี่ย บานไปทั้งหมด สิบดอกแล้วนะครับผมก็ยังไม่โรยเลยนะฮะ โอเค อี พี นี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันครับ